ข่าวพระฟังชัย เดี๋ยวพบกับปตำบลก่อนเนาะให้ปตำบลแนะนำตัวก่อน เรียนเชิญ
ผมก็ ชื่อประเสริฐศักดิ์ทองดุลนะครับชื่อเล่นชื่อปอใหม่ ครับผมก็เดี๋ยวน้องเขา
แทงยัง เอานี่คุณนายก็แทงไว้ยังไง เอาเสร็จแล้วเนี่ย
สำนักงานสาธารณสุขมาบริการถึงที่ครับ วันนี้ว่าคุณนายก็
ได้
ให้เกียรติ
ทางผู้ใหญ่เขาเตรียมไว้ให้เนาะเป็นผู้ยากไร้นะครับ
กับผู้
นะ โอเค นะครับ ดูแล้วก็น่าทำแล้วเพราะมันรั่วขนาดนี้นะ มันบางผูกมาแล้วนะแล้วก็น่าทำนี่ให้เขาหน่อยให้มันให้โอเคให้มันอยู่ได้ให้บังลมบังนี่นะ โอเค โอเคนะ เดี๋ยวดำเนินการให้นะครับ นี่ต้องทุกคนนะครับโดยเฉพาะท่านนายกเนี่ยท่านจะดูแลเป็นพิเศษท่านสมาชิกก็ดูอยู่แล้วนะ ท่านผู้ใหญ่ก็
ผู้ใหญ่บ้านคนที่สี่ พื้นที่รับผิดชอบในหมู่บ้าน 1,882 ไร่ค่ะจะเรียนมาเพื่อทราบค่ะ
สวัสดีครับผมนายสุพจน์ตรีรัตนนุกูลนายอำเภอตากฟ้านะครับ อำเภอตากฟ้าโดยตอนนี้นะครับขณะนี้ทางอำเภอตากฟ้าโดย ทีมงานของอำเภอตากฟ้าไม่ว่าจะเป็นทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับท่านกำนันนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านสาธารณสุขอำเภอเนี่ยจะลงพื้นที่นะครับเพื่อที่จะไป พูดคุยกับพี่น้องประชาชนอันดับแรกคือไปพบปะนะครับเพื่อรับฟังปัญหาพี่น้องประชาชนที่มีปัญหาในพื้นที่นะครับเราจะได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาส่วนที่2เรามารณรงค์เรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 นะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีภูมิคุ้มกันนะครับโดย ทีมงานของทางท่านสาธารณสุขอำเภอนะครับก็จะออกบริการถึงครัวเรือนนะครับถึงพื้นที่เลยนะครับไม่ต้องเดินทางไปที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็ส่วนที่3เรา อำเภอเองโดยท่านนายอำเภอเองจะลงไปพื้นที่เพื่อไปเยี่ยมผู้ป่วยนะครับผู้ป่วยติดเตียงนะครับผู้สูงอายุและก็ผู้ยากไร้นะครับเราไปมอบถุงยังชีพให้เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับและเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องให้ความสำคัญเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติดในพื้นที่นะครับจะมีการรีเอ็กซเรย์ในพื้นที่โดยให้พี่น้องประชาชนที่มาร่วมกันประชุมในแต่ละครั้งนะครับก็จะมีการเขียนรายชื่อผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อจะดำเนินการนะครับในการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้กับในพื้นที่ต่อไปนะครับ